และหลังจากที่เราครับหลุดนอกวงโคจรไปอย่างเนิ่นนานครับจนผมเนี่ยแทบลืมไปแล้วครับว่านี่คือเกมครับบาสเกตบอลที่ได้รับแรงบันดาลใจครับมาจากอนิเมะเรื่องคุโรโกะนั่นเองครับเพื่อนๆเราโค้งกลับมาครับ <laughs> มาสู่ตัวละครอ่าที่เป็นตัวละครนะครับจากอนิเมะเรื่องคุโรโกะแล้วนะครับผมเอ๊ะตัวละครนี้ชื่ออะไรนะผมแดงชื่ออะไรนะ อาคาชิอ่าอาคาชินะครับผมซึ่งก็มาอยู่ในระดับนะครับ Miracle นะครับ Miracle ที่แปลว่าอะไรวะมหัศจรรย์ปะความมหัศจรรย์อ่าและตัวละครนี้นะผมมีสไตล์ที่ชื่อว่า EMPEROR นะครับที่แปลว่าจักรพรรดิว้าวถ้าเกิดไคเซอร์เป็นหนังจักรพรรดิแห่งบูล็อกตัวนี้นะผมอาคาชิอ่าถ้าผมพูดชื่อไม่ผิดนะก็เป็นดั่งจักรพรรดิครับของบาสเกตนะครับนั่นเองซึ่งตอนนี้ยังไม่มีครับเราก็จะทำการสุ่มกันเลยแล้วกันนะโอกาสได้เนี่ยน้อยมากนะครับผมผมผมไม่ชัวร์ว่า ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยมันเท่ากับตอนที่ผมสุ่มเจ้า Perfection ตัวนี้หรือเปล่านะครับน่าจะเท่ากันอุ้ยเดี๋ยวอันนี้ล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวเพอเดี๋ยวเพออ่ะผมก็จะเอาเอ็ดออกนะครับแล้วก็สุ่มเลยนะครับกับ Lucky Spin ถ้า Lucky Spin เนี่ยโอกาสน่าอยู่ที่อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเท่ากับเจ้าเอ่อ Style Limited ตอนนั้นจริงๆครับอืมอย่าง Perfection เนาะโอเคมันมันอยู่ระดับ Tier Miracle ใช่ไหม
เชียร์ใหม่ใช่เชียร์ใหม่เชียร์ใหม่
เออ ส่วนตัวมันชื่อว่า EMPEROR อ่าได้เรียบร้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับ EMPEROR รายละเอียดตามนี้ยังไม่อ่านข้ามไปก่อนเราจะไปดูในส่วนของโซนนะครับโซนก็อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ EMPEROR Vision ว้าวแปลว่าอะไรวะ
ตา
<laughs> Vision แปลว่าอะไรนะลืม
ตา ลงตาจักรวรรดิ
อ๋อดวงตาอ๋อ
เนตร เนตรเนตร
โอเคได้แล้ว EMPEROR Vision มาแต่ละ skill นะครับของเจ้าจักรพรรดิของเรานะครับจะมีคร่าวๆสอง ability ครับ EMPEROR Dribble นะครับกับ Ultimate Pass ว้าว Ultimate Pass อันนี้
สกิลสกิลวีมีสองแบบนะพี่มีแบบมีบอลกับไม่มีบอล
เอาเหรอเดี๋ยวลองแบบไม่มีบอลก่อนโอ้ใช่เป็น EMPEROR Rich Rich <laughs> อ่านถูกไหมวะภาษาอังกฤษเกซีอาสมนะครับอ่าเราจะดู skill C ก่อนนะครับน่าจะเป็นการเลี้ยงหลบคิดว่าเฮ้ยแบบในอนิโมะเลยอย่างนี้เลยโอ้โหโอ้โห skill แอบ cooldown นานนะเกือบเจ็ดสิบวิเลยนะ
นาน นานนาน
โอเค skill C เราสามารถทำให้เขาล้มแล้วเราก็เลี้ยงอีกทีหนึ่งได้อ่าล้มหนึ่งทีเลี้ยงอีกหนึ่งทีโอเคถือว่าเจ๋งครับถือว่าเจ๋ง เดี๋ยวเราจะมาดู skill V นะครับในกรณีของไม่มีบอลกันบ้างเนอะผมจะกดให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับก็คือเอาง่ายๆมันจะเป็นคล้ายๆกับ skill เอาไว้บล็อกได้นะครับผมมาโชว์กันเลยครับ โชว์เลยครับ โชว์เลยครับอ่าประมาณนี้เนี่ยเพื่อนเขาไม่ใช่เพื่อนเขาสิฝ่ายตรงข้ามก็จะเกิดการชะงักแบบเมื่อสักครู่นี้เราลองเป็นผู้ที่โดนดูบ้างนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะลองให้น้องที่อยู่ข้างหน้าที่ใช้สไตล์เดียวกับผมนะครับลองบล็อกผมดูบ้างนะครับอ่ะเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวนะครับ อ่า ก็จะหยุดแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการชูตก็จะถูกหยุดชะงักแบบเมื่อสักครู่นี้ก็คร่าวๆน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill C นะครับในการเลี้ยงบอลหลบได้นะครับผม skill V นะครับสามารถส่งให้เพื่อนและเหมือนว่าจะบังคับเพื่อนได้ด้วยเท่าที่ผมเข้าใจนะเนี่ยแบบ <laughs> เฟรมมาอยู่ฝั่งเดียวกับพี่สิอ่ะฟึบ อย่างนี้เหรอพี่ส่งไป
อืม
อันนี้พี่กดเนี่ยพี่บังคับเองอันนี้พี่บังคับถูกไหม
ได้ไหม ใช่ใช่ผมไม่ได้ชูเพราะผมหันหลังเมื่อกี้ผมหันหลังให้พี่ให้โกให้บอลพอดี
อ่า โอเค ถูกต้องแสดงว่าเราเข้าใจถูกแล้วว่า skill V สามารถส่งให้เพื่อนและบังคับเพื่อนชูตได้อ่า
เนี่ยพี่พี่ไปยืนตรงนั้นแล้วก็หันหน้ามาหาผมก็ได้
ถือว่าน่าสนใจ อ่าโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ลองเป็นคนที่โดนดูบ้างโอเคอ่ะเองส่งมาครับ ส่งมาครับอ่ะอันนี้ผมปล่อยนะเพื่อนๆปึ๊บผมไม่ได้ชูตนะ เนี่ยแต่มันทำคะแนนให้เองเว้ยเพราะว่าเขาบังคับเราชูตไม่งงนะไม่งงนะ อ่ะเราจะมาดูในส่วนของ Awaken เลยแล้วกันครับน่าจะเป็น ไฮไลท์ละไฮไลท์ละมา Awaken นี่ ไม่พูดเอาไม่มีบทพูดหน่อยเหรอแต่เหมือนมีเพลงนะ มีเพลงอ่ะนี่ไงมีบทพูดแล้ว อะไรไม่รู้ หัวใจของนายเนี่ยฉันขอนะ ฉันก็รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอามันมันเขียนว่าเขียนว่า your heart เมื่อกี้ เอ้า เมื่อกี้ Awaken แล้ว Awaken เรียบร้อยแอลผมคร่าวๆก็จะมี สาม skill นะครับ เอ่อเหมือน C จะเปลี่ยนไปด้วยนะ C นี่คือจักรพรรดิในการป้องกันเหรอวะเฟรมต้องไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามวะคิดว่านะ
ซีเปลี่ยน
เดี๋ยวเรา
ซีมันจะกลางกลางโดมขึ้นมา
อ๋อต้องต้องใช้ตอนที่ไม่มีว่ะ ต้องใช้ตอนที่ไม่มีว่ะพี่พร้อมแล้ว
เอากดซีกดซี
พี่กดแล้ว
นี่แหละมันจะขึ้นกลมๆขึ้นมาแล้วผมจะตามืดหน้ามืด
อ๋อโอ้นี่เองหน้ามืดเหรอ
เนี่ยแล้วก็มันจะบอกใช่ไหมเมื่อกี้ที่ไม่ได้กดใช่ปะ
อ๋อ คือ ไม่ไม่เห็นว่ะเองเองต้องใช้ใส่พี่ว่ะเพื่อนๆทางบ้านถึงจะเข้าใจต่อมาครับเราจะเป็นคนที่ลองโดน skill C ดูบ้างนะครับว่ามันเป็นยังไงที่บอกว่าไอ้มืดบอดอะไรเนี่ยเพื่อนๆผมอยากลองดูเหมือนกัน อ๋อ ก็ก็คิดว่า
ลองชูดดูลองชูดดู ไม่ไม่บล็อกทันที
บล็อกทันทีเลยเหรอ
ใช่เมื่อกี้ผมไม่ได้กดบล็อก
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้กดบล็อกด้วย
อืม
โอ้ เจ๋ง บล็อกอัตโนมัติด้วยอ๋อ มาเพื่อนๆเขาบอกว่า
ใช่
skill C เนี่ยมันสามารถบล็อกอัตโนมัติได้ด้วยเดี๋ยวผมจะลอง โอเคพี่ต้องโอเคอ่ะเองแย่งไปแล้วถูกต้องพี่จะยกมือตอนที่พี่เปิด skill อ่ะพี่อ่ะชุดเลยครับ อ่า บล็อกเองด้วยเอ้ยเจ๋งก็ก็ถือว่าก็ถือว่าเจ๋งอ่ะ skill V ล่ะเป็นไงบ้างเดี๋ยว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 ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ เอ้ผมลอง skill V กันนะครับ
ไม่รู้แล้ว
Ultimate Part อ่ะ เหมือนเดิมบังคับชูต ใช่อันนี้ไม่เปลี่ยนครับแต่ skill B งอกขึ้นมานะครับเป็น EMPEROR อันนี้น่าสนใจแต่ใกล้จะหมดแล้ว อ่ะ
เก่งไหม
กดทันอยู่
กดแล้วกด
ก็น่าจะเป็นคล้ายๆแบบการการันตีปะ การันตีสองคะแนนคิดว่าเหมือนเหมือนแบบกดจากตรงไหนสนามก็ได้นะคิดว่านะใช่ปะ
ใช่
อืม
น่าจะครึ่งสนาม
อืมตามนั้นครับพอเราเล่นชนะเราก็เดิน act ตึงๆอย่างนี้ นี่ act ตึงๆ <laughs> ทำไมหน้าจอกูต้องเป็นขาวดำด้วยวะเฟรมเห็นเป็นขาวดำปะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เป็นหรอ
ไม่เป็นเป็น
ตอนนี้หน้าจอพี่เป็นขาวดำอ่ะ เนี่ยอ่าพี่กดใกล้ๆเป็นปะ
อุ้ย
เป็นปะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นหรอโอ้แม่งไม่เท่เลย
ไม่เป็น
ท่าที่ผมใช้มันเป็น emote นี้นะเว้ย เนี่ย ออร่าแดงๆแต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็น bug หรือเปล่าทำไมมันเป็นสีดำคือคือถ้ามันเป็นสีแดงเฉยๆอ่ะสวยแต่ทำไมเป็นสีดำไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
ผมเห็นผมผมเห็นเป็นแดงดำนะ
หรอเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดนะครับเท่าที่ผมไปแปลมาแบบคร่าวๆเนี่ยประมาณว่า ฝ่ายตรงข้ามเท่าที่ผมเข้าใจนะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันบอกว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีโอกาส เอ่อพลาดนะครับใช่ไหมโอกาสพลาด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็ extra dribble ครับก็คือการเลี้ยงบอลที่เพิ่มขึ้นแบบพิเศษนั่นเองครับที่สำคัญเลยดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะไม่มีโอกาสขาหักนะครับผมในระหว่างการแย่งเท่าที่ผมเข้าใจนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพยายามทดลองนะครับว่าไอ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือคือมันจะพลาดยังไงนะผมจะพยายามชุดมุมที่ผมคิดว่าผมได้แบบชัวร์ๆนะก็คือปกติเนี่ยถ้าชุดแบบนี้เพื่อนๆเนี่ย ยังไงมันก็เข้านะครับ แบบนี้ยังไงก็เข้า ถึงแม้จะมีคนแบบมาสกัดเราไหมนะครับเอ้ยถ้าถ้ามีคนมาสกัดอ่ะโอเคแน่นอนมันอาจจะไม่เข้าแต่ทีนี้ผมจะให้คนที่สกัดอ่ะยืนข้างหน้าเฉยๆคือคือไม่ได้แบบโดดบล็อกเรางงไหมและดูว่ามันจะพลาดไหมนะครับผมอ่ะ เฟรมมาอยู่หน้าพี่โอเคเฟรมอยู่หน้าพี่นะครับ
อยู่อยู่นี่แล้ว
อยู่หน้าแล้วเปิดโซนครับอยู่หน้าแล้วเปิดโซน เปิดยังครับเปิดยังครับ
สักครู่อ่ะ
เปิดยังครับอ่านี่เขาเปิดเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆผมจะชูดมุมนี้ นะครับ ไม่พลาด นับเป็นหนึ่งทีที่ไม่พลาดนะครับ ปึ๊บ อ่ะก็ยังไม่พลาดสองทีไม่พลาด อย่าให้มีทีที่สาม อ่ะก็ยังไม่พลาด <laughs> เอ้ยจะพลาดกี่โมงเนี่ย
เพราะถ้าถ้าบล็อกมันยังไงก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วไง
ถ้าสี่นี้ถ้าสี่นี้ไม่ควรละถ้าสี่นี้ไม่ควรโอ้ โอ้ยขึ้นขึ้นขึ้น
นี่ไงเนี่ย
ใช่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 
เห็นไหมผมบอกผมผมบอกพี่แล้วมันจะขึ้นแบบสีแดงๆหน้าจอใช่ไหม
โอ้ ใช่ เมื่อกี้สรุปคือผมชูดไปสี่ทีนะครับโอกาสพลาดใช่
อืมผมบอกพี่แล้ว
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม เมื่อกี้เข้าเออใช่ถือถือว่าพอดีเป๊ะนะครับถ้าเกิดคิดแบบเป็น
โปรหมดพอดีสี่ครั้งอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะนะมันพอดีเป๊ะหนึ่ง หนึ่งส่วนสี่นะครับคือเอาง่ายๆใช่มัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมาในส่วนต่อมาครับอ่าเราก็จะมาดูบอกว่าการที่ถ้าเราแย่งแล้วเราจะขาไม่หักแขนไม่หักนะครับผมอ่ะตอนนี้พี่ยังมีโซนอยู่นะครับพี่จะโอเคพี่ต้องแย่งเองดีกว่าถูกละถูกละอ่ะพี่ต้องแย่งเอง
อ่านไม่ทัน
โอเคโอเค เองเตรียมตัว dribble นะครับ
ครับ
หนึ่งสองสาม อ่าเห็นไหมฮะแย่งไปแย่งไปแย่งไป
โอ้ยไม่ทัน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 
พี่ต้องแย่งเองดิ อ่ะหนึ่งสองสาม อ๋อ
หัก
ก็หักนี่ว่ะ
ยี่ยี่ห้าเปล่า
สาม
ยี่ห้าเปล่าหมดแล้วหมดแล้ว
อ่าอันนี้ยังไม่ได้กดเหรออันนี้ยังไม่ได้กดเหรอ
อ่ะ ยี่
ก็หัก
ยี่ห้ายี่ห้าเปล่าพี่
และดูเหมือนว่าอันนี้ยังคงบั๊กอยู่นะณเวลานี้เนี่ย การที่เรานะครับจะไปแย่งเขาถ้าแปลตรงตัวเนี่ยก็คือเราจะขาไม่หักนะแต่ณเวลานี้ขาหักหักไม่พอหักที่ๆเลยนะผมอันนี้เนี่ยลองไปถามในกลุ่ม community มาเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันยังบั๊กอยู่นะณเวลานี้ที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับเพื่อนๆโอเคก็ตามนั้นครับสำหรับอัปเดตคร่าวๆนะครับตามนี้